สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 176 สวัสดีพี่ๆยามเช้าวันศุกร์ที่ 19 มกราคม 2567 นะครับพี่ วันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระเดิมๆพระบ้านๆมาแบ่งปันพี่ๆแล้วบอกได้เลยว่า เน้นย้ำเลยว่าราคาถูกราคาหลักร้อยเท่านั้นนะพี่เนาะเอามาแบ่งปันพี่ๆเพียงแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่ แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 จะ add ไลน์ก็ ID ไลน์เฮงดี789 และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่สบายใจได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปนะครับพี่จะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนเนาะ แล้วก็น้องกราบขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามาให้กำลังใจที่เข้ามารับชม แล้วก็ยังเข้ามาอุดหนุนน้องด้วยนะครับพี่เนาะขอบพระคุณจากใจจริงๆครับพี่ แล้วก็อย่าลืมพี่ขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับพี่เอาวันนี้ครับพี่มีพระพอสมควรเลยนะพี่นะ ถ้าน้องไปไวเกินไป ในเช้าวันศุกร์แบบนี้น้องจะไปไวนิดนึงนะพี่เนาะเพราะว่าจะได้ไม่รบกวนเวลาทำงานของพี่หลาย ๆ ท่านเลยนะพี่เนาะจะไม่รบกวนเวลาทำงานของพี่ๆหลาย ๆ ท่านจะไปไวนิดนึงถ้าไปไวเกินไป พี่ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับพี่ไม่ต้องเกรงใจขอแค่พี่ทักทายน้องมาโทรเข้ามาเถอะน้องยินดีให้บริการนะพี่เนาะเอ้าเราไปเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่านะพี่ เริ่มต้นรายการแรกที่นี่เลยครับพี่เริ่มต้นรายการแรกนี่เลยเดี๋ยวนะ ทำโอเคพอได้ปรับหน้านี้ปรับแสงก่อนเดี๋ยวนะพี่นะ ขอปรับแสงนิดนึงขอปรับแสงนิดนึงนะพี่เนาะ พี่จะได้ดูให้ชัดๆอย่างนี้ เหรียญเยือนอินเดียหลวงปู่โต๊ะอย่างนี้ครับพี่ดูสวยงามดีนะพี่นะเหรียญเยือนอินเดียหลวงปู่โต๊ะเหรียญนี้น้องบอกได้เลยว่าคมชัดดีครับพี่เหรียญคมชัดดีพี่รายละเอียดตัวหนังสือตัวยันยังคมชัดพี่ๆลองดูครับ รายละเอียดคมชัดพี่ๆลองดูเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูเลยพี่เดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูเลยเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงพี่ลองดูครับพี่เนี่ยดูรายละเอียดคมชัดดีนะพี่เนาะรายละเอียดคมๆชัดๆครับพี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี่ดูพี่ดูลายกระหนกลายต่างโต๊ะโอ้โหคมชัดมากๆพี่ๆลองดูครับริ้วจีวรคมๆเนี่ยดูเม็ดตายังเห็นชัดอยู่เลยนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่สวยงามดีเยือนอินเดียพี่ๆลองดู2519นี่เลยครับพี่เหรียญเยือนอินเดียหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะพี่เนาะวัดประดู่ชิมพีกรุงเทพอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป400 บาท เปิดประเดิมรายการแรกเอาแค่400 บาทครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยพระมเหสวนโอ้โหเนื้อตะกั่วเก่าๆมเหสวนเนื้อตะกั่วเก่าๆพี่ๆลองดูครับแบบนี้สองหน้านะพี่เป็นตะกั่วสองหน้าพระมเหสวนตะกั่วสองหน้าแบบนี้ถ้าพี่ชอบน้องเอามาแบ่งปันไม่แพงหรอกพี่ เอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงลองดูได้พี่ลองดูได้อย่างนี้เดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะพี่เนาะ สวยงามดีพี่กำลังเก่าๆน่ารักน่าใช้เลยพี่ลองดูครับพี่ดูอย่างเงี้ย คลาสสิกดีพี่คลาสสิกดีอย่างนี้เลยพี่ๆลองดูนะครับพี่อย่างนี้เลยพี่ลองดูครับสองหน้าตะกั่วเก่าๆพิมพ์สองหน้าแบบนี้ลองดูครับพี่ถ้าชอบจัดไปนะพี่เนาะถ้าชอบจัดไปครับพี่แบบนี้เลยเนี่ยครับพี่มเหสวนสองหน้าสวยๆพี่ๆลองดูอย่างนี้นะพี่เนาะเอาแค่300 บาท ตะกั่วเก่าๆเอาแค่300 บาทครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลย เหรียญหลวงปู่แหวนสุจินโนพี่ๆลองดูนะครับพี่หลวงปู่แหวนสุจินโนที่ระลึกสร้างที่ว่าการอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่2517สวยๆเล็กๆกำลังน่ารักเลยพี่เนี่ยหลวงปู่แหวนนานๆจะเจอทีนะพี่เนาะแล้วบอกได้เลยว่าเหรียญเนี้ยคมชัดดีโอ้โหเป็นไงพี่คมชัดดีไหมครับพี่หลวงปู่แหวนสุจินโนพี่ๆลองดูนะพี่เนาะนี่เลยครับพี่เก่าๆบ้านๆได้มาแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับสวยงามดีครับพี่หลวงปู่แหวนสุจินโนที่ระลึกในงานสร้างที่ว่าการอำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่สวยงามรายละเอียดคมชัดปี2517สวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้เอาแค่400 บาท เหรียญหลวงปู่แหวนเลี่ยมเรียบร้อยแล้วครับพี่แค่ค่าเลี่ยมเนี่ยโอ้โหตีไปเลย100เอาแบบขั้นต่ำเลยตี100เหรียญราคาแค่300ลองดูนะพี่น้อยอย่างนี้เอา400พอครับพี่ ลองดูนะครับพี่เนาะอย่างนี้เลยรายการต่อมาเป็นพระผงแหวกม่านหลวงพ่อกวย หลวงพ่อกวยชุตินทโรพี่ๆลองดูนะครับพี่เนื้อขาวน้องเนื้อออกโซนขาวแบบนี้สวยงามดีนะพี่นะเนื้อออกโซนขาวแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่แล้วบอกได้เลยว่าเอามาแบ่งปันเช่นเคยพี่ๆลองดูครับเอามาแบ่งปันเช่นเคยสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยเขาเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูเนื้อหาแบบนี้โดนใจพี่ๆไหมครับลองดูนะพี่เนาะลองดูพี่ๆลองดูครับพี่เนี่ยดู เนื้อขาวสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปนะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่เอา300 บาท แหวกม่านพ่อกวยเนื้อขาวเอาแค่300 บาทครับพี่โอ้โหเป็นไงพี่ราคาเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลย พระพุทธศตวรรษเนาะพระพุทธ25 ศตวรรษ ผมก็เรียกผิดเรียกถูกเนี่ยนะพี่ลองดูครับพี่อันเนี้ยผมดูว่าจะเป็นเนื้อเงินซะด้วยซ้ำนะพี่เนาะ อันเนี้ยผมดูว่าจะเป็นเนื้อเงินซะด้วยซ้ำนะพี่เพราะว่า น่าจะไม่ใช่กระไหล่เงินแน่ๆแล้วพี่เพราะว่าตอกโค้ดเข้าไปเลยนะแล้วเนื้อเนี่ยเขาไม่ขึ้นเนื้อทองแดงนะพี่นะเขาลึกเข้าไปแล้วก็ยังเป็นเนื้อเงินอย่างนี้พี่ๆลองดูครับพี่25 ศตวรรษหลวงปู่ทิมปลุกเสกพี่ๆลองดูต่อโค้ดศาลาต่อโค้ด2จุดตรงนี้นะพี่เนาะเนี่ยพี่แล้วเขาเลี่ยมเรียบร้อยแล้วพี่แค่ค่าเลี่ยมเนี่ย200ตีไปเลยค่าเลี่ยมตีไปเลย200 บาทแล้วอย่างเงี้ยผมดูว่าจะเป็นเนื้อเงินซะด้วยนะพี่เนาะลองดูแล้วกันพี่อย่างนี้โอ้โหลองดูครับพี่เนี่ยดูสวยงามดีครับพี่สวยงามดีนะเนี่ยพี่ลองดูเนี่ยต่อโค้ดลงไปแล้วเขาแบบ อย่างเงี้ยพี่แล้วเขาไม่ได้เป็นสีทองแดงแล้วพี่เนาะอย่างนี้พี่ๆลองดูนะครับพี่ถ้าชอบจัดไปพี่น้องไม่มั่นใจว่าเป็นเนื้อเงิน หรืออัปปาก้านะพี่เนาะแต่ว่าดูเขาเงาอะพี่ก็น่าจะเป็นเนื้อเงินนะลองดูแล้วกันพี่ลองดูแล้วกันเนาะอย่างนี้เอ้าเนื้อหาแบบนี้พี่ๆลองดูผมไม่มั่นใจว่าเป็นเงินหรืออัปปาก้านะพี่เนาะลองดูนะครับพี่แบบนี้สวยๆดีพี่นี่ต่อโค้ดละครังนะบอกเอ้ยไม่ต่อโค้ดศาลาแบบนี้ครับพี่หลวงปู่ทิมเนาะพี่เนาะสวยงามดีอย่างนี้พี่ๆลองดูถ้าชอบนะพี่นะเลี่ยมเรียบร้อยแล้วถ้าพี่ชอบโอ้โหสวยงามนะเหรียญนี้สวยจริงๆพี่เหรียญนี้สวยจริงๆพี่ๆลองดูครับเนี่ยดูโอ้โหดูพลิกตะแคงด้านไหนก็ยังดูสวยงามดีพี่อย่างเงี้ยเอา600 บาท25 ศตวรรษหลวงปู่ทิมนะพี่มีต่อโค้ดศาลานะพี่เนาะอันนี้ผมไม่มั่นใจเป็นเนื้อเงินหรือเนื้ออัปปาก้าอย่างนี้เอาแค่600 บาทครับพี่ลองดูแล้วกันนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่อุ้ย ชินราช2หน้าเหรียญหล่อเก่าๆชินราช2หน้าแล้วเขาเลี่ยมเรียบร้อยพี่ลองดูนี่สวยงามนะครับพี่เลี่ยมเรียบร้อยเลยเหรียญหล่อเก่าๆหล่อโบราณคลาสสิกมากๆพี่ๆครับแล้วแบบดูกรอบลายพ้อยเลยพี่ต้องขออภัยที่กรอบลายพ้อยมากๆพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าชอบนะพี่นะอย่างนี้ถ้าชอบจัดไปพี่ลองดูโอ้โหดูเก่าดีพี่เก่าดีเนาะอย่างนี้เลยครับพี่ชินราชนะสวยงามดีจริงๆพี่สวยงามดีจริงๆเนื้อออกอมเขียวๆเหลืองๆแบบนี้แหมคลาสสิกจริงๆพี่ถึงอายุเลยเก่าดีพี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่ถ้าชอบนะจัดไปพี่เหรียญหล่อชินราชแล้วเขาเลี่ยมเรียบร้อยแล้วพี่เลี่ยมเรียบร้อยไปขึ้นคอได้เลยพลาสติกอาจจะเก่าไปนิดนึงแต่ยังใช้งานได้เพราะว่าไม่ได้แตกนะพี่เนาะพลาสติกไม่ได้แตกไม่ได้ร้าวไม่ได้ลานพี่ๆลองดูนะครับพี่แบบนี้เนื้อหาเก่าๆเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้พี่แต่ว่าน้องไม่ทราบที่นะน้องไม่ทราบที่พี่ๆลองดูเหรียญหล่อชินราชเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่เอา400 บาท เหรียญหล่อชินราช2หน้าแบบนี้พี่สวยงามดีนะพี่นะเลี่ยมเก่าๆมาเลยพี่เอาแค่400เท่านั้นครับพี่ลองดูถ้าชอบจัดไปนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่เหรียญหลวงปู่โต๊ะเหรียญเสมาหลวงปู่โต๊ะหลังยันตีแบบนี้สวยงามมากๆพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดี รายละเอียดยังดูคมชัดดีมากๆเลยครับพี่ลองดูเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูพี่โอ้โหรับรองไม่ผิดหวังพี่โอ้โหดูคมชัด รายละเอียดคมชัดนี่หลวงปู่โต๊ะชัดเจนวัดประดู่ชิมพีธนบุรีอย่างนี้พี่เหรียญเสมาสวยๆแบบนี้เนื้อทองแดงคลาสสิกดีพี่คมๆชัดๆเนาะพี่เนาะแบบนี้เลยหลังยันตรีสวยงามจริงๆพี่นี่เลยอายุครบ85 88 ปีขึ้น8ค่ำเดือน5 2517แบบนี้สวยงามดีแล้วบอกได้เลยว่ารายละเอียดยังดูคมชัดครับพี่ดูเส้นสายฝนขนแมวที่พื้นเหรียญสวยงามจริงๆแบบนี้น้องเอาแค่400 บาท หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีเอาแค่400 บาทครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่ขุนแผนหลวงปู่ทิมโอ้โหพี่ลองดูสะท้อนแสงออกมาสะท้อนสีออกมาเป็นไงพี่วับเลยนะพี่เนาะแสบหูแสบตาโอ้โหขออภัยจริงๆพี่เนื้อบอลทองสวยๆแบบนี้พี่เอ้ยไม่ใช่เนื้อบอลทองทาบอลทองสวยๆแบบนี้มีตะกรุด1ดอกพี่ๆลองดูนะครับพี่ขุนแผนหลวงปู่ทิมสวยงามดีครับพี่นี่มียัน5นะมียัน5แบบนี้เนาะพี่เนาะลองดูครับพี่เดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูหน่อยนึงแล้วกันน้องลงกล้องให้ดูนี่อย่างนี้ครับพี่ดูเนื้อหาแบบนี้พี่เนื้อหาแบบนี้หลวงปู่ทิมเนาะโอ้โหดูน่ารักดีพี่นี้กำลังน่ารักน่าใช้เลยทาบอลทองเต็มๆนี่ครับพี่ผิวอาจจะมีเปิดไปบ้างเนาะพี่เนาะพระขุนแผนหลวงปู่ทิม ตะกรุด1ดอกแบบนี้ถ้าพี่ชอบถ้าพี่โดนใจจัดไปเอาแค่300 บาท ลองดูพี่ขุนแผนหลวงปู่ทิมเอาแค่300โอ้โหราคาจะถูกไปไหนบอกได้เลยว่าราคาจะถูกไปไหนนะพี่เนาะลองดูแล้วกันพี่แล้วบอกได้เลยวันนี้มีเขาเรียกว่าอะไรนะโปรโมชั่นอย่างดีให้พี่เลยพี่ๆลองดูสำหรับยามเช้าๆวันศุกร์แบบนี้สุขสดใสสดชื่นแล้วบอกได้เลยว่ามีทีเด็ดโอ้โหลองติดตามดูครับพี่ติดตามดูเดี๋ยวมีทีเด็ดให้ดูพี่ๆลองดูนะครับพี่ รายการต่อมาเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงิน จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับพี่โอ้โหเป็นไงพี่ดูหูปิ้นแบบนี้ชอบไหม หูปิ้นแบบนี้ชอบไหมครับพี่สวยงามดีนะสวยงามดีพี่ลองดูครับพี่ดูอย่างนี้เลยพี่ๆลองดูสวยๆแบบนี้ลองดูครับพี่นี่ดูดูเนื้อหาเก่าๆได้มาบ้านๆหิ้งๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนะครับพี่ถ้าชอบจัดไปนะพี่เนาะถ้าชอบจัดไปพี่ลองดูเนี้ยจอบใหญ่คลาสสิกดีพี่จอบใหญ่คลาสสิกดีแล้วพี่ลองดูเป็นไงพี่โอ้โหดู เขาเรียกอะไรนะอยากคราบฝุ่นผงคราบ หิ้งอย่างเงี้ยพี่ยังอยู่เลยนะพี่เนาะเนี่ยน้องยังไม่ทำความสะอาดนะปล่อยไว้อย่างเงี้ยพี่เพราะว่าไม่ได้บังพระนะพี่เนาะไม่ได้บังรายละเอียดของพระก็เลยไม่ได้อยากทำความไม่ได้อยาก ทำความสะอาดนะพี่เนาะไม่งั้นแบบความคลาสสิกจะหายออกไปเลยหูปิ้นปิ้นแบบนี้หูปิ้นปิ้นปิ้นแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะจอบใหญ่แบบเนื้อหาคลาสสิกแบบนี้เนาะพี่เนาะลองดูถ้าชอบจัดไปเอาแค่400 บาทอุ้ย <laughs> บอกผิดที่จริงเนี่ยจะต้องเปิด500เอ้าแต่ไม่เป็นไรบอก4คือ4ไม่เป็นไรพูดไปแล้วว่า400ก็คือ400แม่ปากไวไปนิดนึง <laughs> ลองดูพี่ลองดูนะพี่เนาะที่จริงตั้งราคาไว้500แต่ว่าไปพูดว่า400ไม่เป็นไรเอาแค่400ก็ได้พี่ไม่เป็นไรเอ้าลองดูครับพี่รายการต่อมาอันนี้ได้มาจากบ้านเดียวกันเลยพี่จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นี่เลยจอบเล็กเก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูนะพี่เนาะ จอบเล็กเก่าๆสวยๆแบบนี้โอ้ดูหูปิ้งปิ้นปิ้นแบบนี้คลาสสิกดีพี่เนี่ยพี่ดู ฝุ่นยังเกาะอยู่เหมือนเดิมเหมือนกันเลยพี่ลองดูครับพี่เนี่ยดูค่าฝุ่นยังเกาะติดอยู่เลยพี่ๆลองดูนะครับพี่จอบเล็กหลวงพ่อเงินกำลังน่ารักเลยพี่อย่างนี้ลองดูนะพี่เนาะเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงครับพี่ดูคลาสสิกดีพี่เนื้อหาแบบนี้คลาสสิกดีพี่ๆลองดูถ้าชอบจัดไปนะครับพี่ถ้าชอบจัดไปหิ่งๆบ้านๆแบบนี้เอาแค่300 บาท หิ่งๆบ้านๆอย่างนี้เอาแค่300 บาทครับพี่รายการต่อมาอันเนี้ยไม่ทราบที่บอกได้เลยว่าไม่ทราบที่พี่ๆเรียนตามตรงว่าไม่ทราบที่จริงๆเป็นเต่าเห็นว่าเก่าดีพี่เป็นเต่าเนื้อหล่อโบราณเก่าๆแบบเนี้ยเห็นว่าเก่าดีก็เลยลองดูเอามาแบ่งปันพี่ๆเผื่อพี่ๆชอบเผื่อพี่ๆโดนใจนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่เต่าเก่าๆแบบนี้ตัวใหญ่ๆนะแต่น้องไม่ทราบที่จริงๆว่าเป็นออกวัดไหนออกที่ใดออกอาจารย์ท่านใดเป็นคนจัดสร้างเนาะพี่เนาะแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปได้มาบ้านๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่ดูดูคลาสสิกดีไหมพี่เนื้อหาคลาสสิกดีไหมครับพี่แบบนี้เต่าเก่าๆแต่ตัวใหญ่ล่ำๆแบบนี้เลยครับพี่เอาแค่300 บาท เต่าเอาแค่300บาทครับพี่รายการต่อมาอีกหนึ่งรายการที่หายากมากๆนะตอนนี้เลยพี่นานๆจะเจอทีเนาะพี่เนาะนี่เลยพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ดูพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าเก่าๆเนื้อตะกั่วเก่าๆสวยงามดีพี่พระเล็กๆน่ารักน่าใช้เอาไว้ใช้ได้เลยนะพี่เนาะ เอาไว้ใช้ติดตัวได้เลยอุ้ยให้เด็กใช้งานได้ให้ผู้หญิงก็ดีพี่เอาไปเลี่ยมไว้ใช้ได้เลยนะพี่น้องแบบนี้พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าเอาแค่300บาท พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าก็เอาแค่300ครับพี่โอ้โหดูราคาโหราคาเบาไปไหนเนี่ยราคาเบาไปไหน <laughs> เบาจริงๆพี่เอามาแบ่งปันน้องบอกแล้วเอามาแบ่งปันพี่ๆนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นหลวงปู่สุขประภามณฑลอย่างนี้พี่ๆลองดูครับพี่ข้างรัศมีนะหลังมีรอยจานแบบนี้โอ้โหพี่ลองดูมีรอยจานนะพี่นะมีรอยจานเนื้อตะกั่วเก่าๆแบบนี้ครับพี่ลองดูเนื้อตะกั่วเก่าๆบ้านๆเลยพี่ลองดูบ้านๆแบบนี้ได้มาบ้านๆแบบนี้เลยเนี่ยครับพี่ ปู่สุขประภามณฑลเนาะพี่เนาะพิมพ์ข้างรัศมีมีจานแบบนี้มีรอยจานแบบนี้สวยงามดีนะพี่เนาะสวยงามดีแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างเงี้ยเอาแค่300บาท หลวงปู่สุขก็เอาแค่300บาทครับพี่โอ้โหดูราคา ราคาเป็นไงพี่ไม่แพงบอกแล้วมาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงรายการต่อมาเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดโอ้โหเนื้ออัปปาก้าสวยๆแบบนี้อีกหนึ่งสุดยอดพระนิรันตรายแล้วเล็กๆขนาดนี้พี่กำลังน่ารักเลยอ่ะเป็นเลี่ยมให้เด็กใช้ได้ผู้หญิงใช้ดีหรือพี่จะเอาไว้ห้อยติดตัวก็ได้นะพี่เนาะหลวงปู่ทวดด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมสวยๆแบบนี้ครับพี่หลวงปู่ทวดเม็ดแตง08แม่ คลาสสิกดีพี่กำลังน่ารักเลยพระอาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วพี่แต่ยังดูน่ารักน่าใช้นะยังดูน่ารักน่าใช้สวยงามดีครับพี่อย่างเงี้ยยังดูสวยงามดีมากๆครับพี่เนื้ออัปปาก้าสวยงามจริงๆนี่ด้านหลังเป็นอาจารย์ทีมแบบนี้เนาะพี่เนาะลองดูครับพี่เอาแค่300บาท เม็ดแตงหลวงปู่ทวดเอาแค่300ครับพี่รายการต่อมาโอ้โหใกล้จะหมดแล้วพี่บอกได้เลยว่าใกล้จะหมดแล้วอันเนี้ยผมแบบชอบเลยเห็นแล้วชอบเลยพี่อันนี้จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวง หลังพอพานแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับพี่เหรียญหล่อเก่าๆหล่อโบราณแล้วผมบอกได้เลยว่าคราบเบ้าเนี่ยติด ยังติดอยู่เลยพี่เขาเก็บไว้อย่างนี้เลยนะพี่เนาะเจ้าของเขาเก็บไว้อย่างนี้เลยพี่ๆลองดูอย่างเงี้ยถ้าชอบนะถ้าชอบความคลาสสิกแบบโอ้โหเดิมๆบ้านๆเดิมๆไม่มีแบบไปทำอย่างอื่นต่อนะพี่เนาะเนี่ยหล่อเก่าๆแบบนี้ครับพี่หล่อเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูนะนี่เลยครับพี่หลังพอพานแบบนี้หลวงพ่อเพชร หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงเหรียญหล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้แล้วแบบได้ความคลาสสิกจากคราบเบ้าพี่ๆลองดูแล้วกันนะครับพี่แบบนี้ถ้าชอบนะจัดไปพี่น้องเอามาแบ่งปันแค่300บาท หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงคาบเบ้ายังอยู่ พี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าชอบนะพี่นะเอาแค่300บาทครับพี่และมาถึงผมบอกได้เลยว่า special ของวันนี้ยามเย็นยามเช้าของวันศุกร์แบบนี้รายการท้ายๆให้เป็น special bonus สำหรับพี่ๆในวันศุกร์ที่19แบบนี้นะพี่เนาะอันเนี้ยผมบอกได้เลยว่าต้องขออภัยพี่ๆด้วยที่บางท่านปิดไปแพงกว่านะพี่เนาะอันนี้ต้องขออภัยจริงๆให้เป็นโบนัสพี่ๆในเช้าวันศุกร์แบบนี้ตอบแทนพี่ๆที่ โอ้ให้ความเมตตาน้องๆให้ความเมตตาน้องนะครับพี่เนาะทั้งรับชมทั้งมาอุดหนุนเนี่ยน้องต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆจริงๆนะพี่เนาะเป็นกำลังใจให้กับน้องอย่างดีเลยครับพี่ขอบพระคุณมากๆนะพี่เนาะอันนี้เป็นพระปิดตา วัดโพธาเตียนพี่ๆบอกว่าอยากได้อีกมีอีกไหมเอาน้องได้มา1องค์วันนี้เอามาแบ่งปันพี่ๆนะพี่เนาะลองดูครับพี่เนื้อหาแบบนี้ปิดทองกำลังน่ารักเลยครับพี่ลองดูนะพี่เนาะเอามาเป็นพิเศษวันนี้วันเดียวนะพี่นะพิเศษวันนี้วันเดียวนะลองดูครับพี่แบบนี้ถ้าพรุ่งนี้ทักมาเนี่ยไม่ได้ราคานี้แล้วเนาะพี่เนาะต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าวันนี้ตั้งใจเอามาแบ่งปันพี่ๆเนาะเลยเอามาวางไว้สุดท้ายเลยให้กับพี่ๆได้รับชมเป็น special bonus สำหรับพี่ๆอย่างนี้นะครับพี่เนาะเนี่ยครับพี่พระ ปิดตาท่าเตียนอย่างเงี้ยครับพี่พระผงคุกลักลงรักปิดทองแบบนี้เก่าๆดีครับพี่แบบเนี้ยถ้าพี่ชอบนะเอา200บาท อย่างนี้ถ้าชอบเอาแค่200บาทครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่พระปิดตาอันนี้เป็น เนื้อลงรักครับพี่เป็นเนื้อลงรักเก่าๆอันนี้น้องไม่ทราบที่นะพวกนี้น้องไม่ทราบที่ก็เลยเอามาแบ่งปันพี่ๆเลยแล้วกันเนาะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่ดูแต่ว่าดูคลาสสิกดีพี่เขามีการถักใช่ไหมพี่ถักแบบเนี้ยห่อถักแบบนี้สวยงามดีครับพี่แล้วก็มีการลงรักแบบหมูเก่าปึ๊กเลยพี่ๆลองดูพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้ถ้าชอบนะจัดไปพี่อย่างเงี้ยสวยงามดีพี่สวยงามดีได้ความเก่าด้วยความคลาสสิกดีเนาะพี่เนาะเป็นพระปิดตาแหละแต่น้องไม่ทราบที่จริงๆ อันไหนน้องไม่ทราบที่น้องจะบอกว่าไม่ทราบที่แล้วกันเนาะพี่เนาะ เอาเพื่อความแบบเขาเรียกว่าอะไรเข้าใจตรงกันอย่างนี้ดีกว่าเนาะพี่เนาะให้สบายใจดีน้องก็เลยสบายใจว่าน้องไม่ทราบที่นะพี่ถ้ารู้จัดไปเลยอย่างเงี้ยน้องก็เอาแค่200บาท ถ้าพี่ชอบจัดไปครับพี่และมาถึงรายการสุดท้ายชินราชใบเสมาฐานสูงเนื้อชินตะกั่วแบบนี้พี่น้องบอกได้เลยว่าได้ไปยังไงก็คุ้มเนาะพี่เนาะชินตะกั่วแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับพี่พระกำลังน่ารักน่าใช้เลยพี่แบบเนี้ยเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูชิ้นตะกั่วเก่าๆพี่ๆลองดูชิ้นตะกั่วเก่าๆแบบนี้โอ้โหดูคลาสสิกดีครับพี่คลาสสิกดีพี่ๆลองดูนะแบบนี้ถ้าชอบนะพี่จัดไปเลย แล้วบอกได้เลยว่าราคาที่เอามาแบ่งปันวันนี้พี่ยังไงก็คุ้มพี่ยังไงก็คุ้มเนาะพี่เนาะหักค่าส่งแล้วน้องเนี่ยแทบจะไม่ได้อะไรหรอกพี่แต่ว่าเอาเป็นว่าเอามาแบ่งปันให้กับพี่เอามาให้พี่เป็นของขวัญแล้วกันเนาะพี่เนาะในเช้าๆวันศุกร์แบบนี้ในวันศุกร์ที่19มกราคมแบบนี้เอาไปแค่200บาท วันนี้วันเดียวเท่านั้น3รายการนี้วันนี้วันเดียวเท่านั้นพรุ่งนี้ทักมาไม่มีราคานี้แล้วนะจ๊ะเอาลองดูครับพี่ลองดูนะพี่เนาะเอา สั่นกริ่งรัวๆ เอาเรียบร้อยแล้วครับพี่วันนี้สัญญาณกริ่งรัวๆแล้วแสดงว่า น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วนะครับพี่ลองดูครับพี่ชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมแจ้งน้องได้เลยน้องยินดีให้บริการเนาะพี่เนาะวันนี้ถ้าน้องผิดพลาดประการใดไปเนี่ยต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่วันนี้เช้าวันศุกร์แบบนี้ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ